เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง อย่ามัวมางเมินรอวาสนาเลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเรา
ป๊าด ตั้งแต่เจ้าเป็นผู้สมัครนี่ แต่งตัวออกจากบ้านแต่เช้าแท้น้อ
พอดีเลขามันโทรมาว่าสิประชุมทีมงานหาเสียงนี่ล่ะ
อืม
เฒ่าเอานี่เงิน
บ่เอา
เอา
บ่เอา
กะยังว่าเอา
บ่เอา เจ้านั่นเป็นผู้สมัครแล้วเดะ จั่งใดข้อยก็เลือกเจ้าคือเก่าหั้นล่ะ เจ้าให้เงินข้อยแบบนี้มันผิดกฎหมายเลือกตั้งเดะนี่ เจ้ารู้อยู่บ่
ข้อยบ่ได้ซื้อเสียงเจ้า ข้อยเอาเงินให้เจ้าไปซื้อกับข้าวมากินซะเดะเดี๋ยวนี้
เอ้าซั้นติ เอามาเอามา ข้อยนั่นสิไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม ข้อยรู้อยู่ดอกว่าเจ้านั่นเป็นคนดี เดี๋ยวนี้นะ ไทบ้านเพิ่นฉลาดเดะ เพิ่นรู้จักการตรวจสอบการทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ให้มีคุณภาพ เสรีประชาธิปไตย
ป๊าดเมียข้อยรักประเทศชาติหลายกว่าผัวพู้นตั่วหนิ
โอ๊ย ข้อยก็รักเจ้าคือกันนั่นล่ะ คันบ้านเมืองอยู่บ่ได้ ผัวข้อยสิอยู่จั่งใด เพราะฉะนั้นให้ไปลงคะแนนเวลาสองโมงเช้าฮอดห้าโมงแลง อย่าเลือกคนทุจริตคิดขายเสียง ให้เลือกคนดีดีคือผัวข้อยนี่เด้อ